สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับในวันนี้ก็คงจะเป็นภาคต่อเนาะ เมื่อประมาณ 2 วันใช่ไหมเอ่ยที่มี่ได้รายงานไปเกี่ยวกับเรื่องของการปรากฏพวงมาลาที่เกี่ยวข้องกับนางใน นั่นก็คือพวงมาลาที่ปรากฏพร้อมกับทางของในหลวง แล้วก็ยังมีขบวนที่พ่วงมาด้วยนั่นก็คือของทางออนอนงนั่นเอง ก็เป็นที่น่าจับตามองว่าน่าจะเป็นความเติบโต ที่พวงหรีดพวงดอกไม้ของออนอนงนั้นก็จะตามเข้าไปในขบวนพวงมาลา ของในหลวงกับเจ้าคุณพระไปด้วย อันนี้ก็ทำให้ทางแฟนคลับของพระราชินีนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ไม่ได้เป็นครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอไปแล้วว่า เคยมีอยู่งานหนึ่งเหมือนกันที่มีพวงมาลาของในหลวงกับของเจ้าคุณพระเพียงแค่2พวง ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตตอนหลังความก็มากระจ่างตรงที่ว่า คนที่เป็นเจ้าของงานดำคนที่เสียชีวิตนั้นเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของทางเจ้าคุณพระนั่นเอง ดังนั้นการที่เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ก็คงจะไม่มีพวงมาลาของทางพระราชินีเข้าไปร่วมด้วยอย่างแน่นอน ก็เช่นเดียวกันเมื่อ2วันก่อนก็จะมีพวงมาลาแค่ของในหลวงกับของนางใน ดังนั้นความสัมพันธ์ก็เป็นในเรื่องของหน่วยซาสเนาะ ส่วนในครั้งนี้ก็ตอกย้ำเข้าไปอีก เพราะว่าก็จะพบเพียงแค่พวงมาลาของในหลวงกับของเจ้าคุณพระที่วางอยู่เคียงคู่กัน เพียงแค่2พวงเท่านั้นเอง ก็แน่นอนนะก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนรู้จักมักจีกับทางเจ้าคุณพระเพียงแค่นั้น ก็ไม่ได้มีของพระราชินีร่วมด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูข่าวสารนี้กัน เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นค่ะ ว่าคุณคิดว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิ้นในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า แรกเริ่มนะคะก็ไปดูที่คนที่มีการโพสต์ ก็คือเป็นแฟนคลับของทางเจ้าคุณพระเนี่ยแหละ มีการรายงานข่าวสารนะคะบอกว่า วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวังไปในงานพระราชทานเพลิงศพ นางเย็นแสนศรี ณ เมรุป่าช้าบ้านป่ารวก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย สำหรับกำหนดการมีดังต่อไปนี้ ในเวลา 9 นาฬิกาบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในการออกเมรุ ณ ศาลาอาณาปา วัดดอยธรรมนาวา มีพระธรรมเทศนากันหนึ่ง รับพระราชทานฉันในเวลา 12 นาฬิกา พระสงฆ์ 10 รูปบังสุกุล เชิญหีบศพขึ้นรถยนต์จากศาลาอานาปา วัดดอยธรรมนาวา ไปยังเมรุป่าช้าบ้านป่ารวก หยุดรถยนต์เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน อันนี้ขอออกตัวเอาไว้เช่นเคยนะคะ ว่าถ้าอ่านออกเสียงภาษาบาลีผิดขออภัยด้วยจ้ะ ในเวลา 13 นาฬิกาพระราชทานผ้าไตร 5 ไตร ทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุลแล้วพระราชทานเพลิง ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะคะว่านางเย็นแสนศรีนี่คือใคร โดยเฉพาะในเพจของอาจารย์สมศักดิ์ก็มีการตั้งคำถามด้วยเช่นกัน อาจารย์สมศักดิ์ได้โพสต์เอาไว้บอกว่างานนี้เฉพาะกษัตริย์วชิราลงกรณ์กับเจ้าคุณพระก้อยเพียงแค่2คน ผมเดาว่าคงจะเป็นคนที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับคุณก้อย ส่วนของทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์นั้นเป็นเหมือนไม้ประดับ ก็คือเป็นการให้เกียรติ ถือว่าเป็นการให้เกียรติกับคนที่เสียชีวิตเจ้าของงานดำ แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว อันนี้ผมขอเดานะ ก็น่าจะเป็นไปตามที่อาจารย์สมศักดิ์ได้ตั้งข้อสังเกต เพราะว่าเมื่อ2วันที่ผ่านมาเราก็ได้พูดถึงเนาะที่มีพวงมาลาของในหลวงของเจ้าคุณพระแล้วก็พ่วงท้ายด้วยพวงหรีดของออนอนง งานนั้นก็เป็นความสัมพันธ์ในหน่วยซาส เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีของทางพระราชินีมาข้องเกี่ยว ส่วนงานในอดีตก็เคยมีนะคะลักษณะแบบนี้แหละที่มีของในหลวงกับของเจ้าคุณพระเคียงคู่กันแค่นั้นเอง เราก็เลยไปสืบค้นมาก็ได้ทราบว่าเป็นงานของเพื่อนร่วมรุ่นที่เรียนมากับทางเจ้าคุณพระ ดังนั้นความสัมพันธ์ก็มีเพียงแค่ของในหลวงกับของทางเจ้าคุณพระแค่นั้น ก็เลยไม่มีของพระราชินี ส่วนในงานนี้นะคะก็น่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ก็มีคนมาตั้งคำถามในใต้โพสต์ของอาจารย์สมศักดิ์บอกว่า แล้วตกลงคุณเย็นแสนศรีเนี่ยคือใคร ซึ่งทางอาจารย์สมศักดิ์ก็บอกนะ บอกว่าแหะผมก็ไม่ทราบครับ แต่ก็มีคนมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นด้วย บอกว่าเป็นป้าของคุณพระ บางคนก็บอกว่าเป็นญาติทางฝ่ายแม่ฝ่ายพ่อเนี่ยแหละ แต่ก็มีลุงหุ่นนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นแม่พระอาจารย์ประวิตรวชิรญาโนครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีคนแสดงความคิดเห็นต่อๆกันมา บอกว่าไม่เห็นจะแปลกเลย บางคนก็บอกว่าท่านรักก้อยมาก ก้อยรักใคร ท่านก็รักด้วย ตอบแทนหรือว่าแลกกับการให้อยู่แบบเงียบๆได้ อีกคนนึงบอกว่าใครก็ขอได้นะ แต่งานนี้เรียกว่าสมฐานะการขอพระราชทานเพลิงศพกันเลยทีเดียว เพราะว่าการแต่งกายของคนที่มาร่วมงาน การแต่งกายในลักษณะของการเป็นราชการนะ ถือว่าเป็นการให้เกียรติกับไฟพระราชทาน จะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ต้องขอชมว่ามีการเตรียมการที่ดีมาก แต่ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าจัดงานแบบนี้ต้องจ่ายเงินด้วยนะคะ คนนี้ก็บอกว่าถ้าอยากมีหน้ามีตาก็ต้องใช้เงินนะคะ ก็มีคนมาแย้งบอกว่าไม่มั้งมีหลักฐานหรือเปล่า ผมคิดว่างานแบบนี้ฟรีนะ แต่คนนี้ก็มาตอบบอกว่าเขามีทีมงานนะคะ เขามาจัดให้มาตกแต่งให้เรียบร้อยเลย ส่วนหลักฐานในการจ่ายเงินไม่มีหรอก ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเอาไว้ทำไม เพราะเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติในเรื่องของการใช้เงิน ซื้อพวกสิ่งของพวกนี้ทุกอย่างเลย เห็นตอนพระที่หมู่บ้านเสียเขาก็ขอพระราชทานด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีคนมา ร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่ามันเป็นค่าจัดการบางเรื่องเล็กน้อยค่ะ ถ้าจะเสียชีวิตจากในงานราชการนั้นก็ไม่ต้องจ่ายเงิน นี่ก็ไม่ได้ฟันธงนะคะว่าสรุปแล้วจะต้องจ่ายเงินหรือเปล่า พอดีว่าเราไปอ่านเจอมาเขาถกเถียงกันนะคะ ก็เลยนำมาเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับฟังส่วนใครนะคะ ถ้ามีความคิดเห็นหรือว่าทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นได้ ต่อมานะคะเราก็ไปสืบค้นมาว่าสรุปแล้วก็มาจากในวัดธรรมนาวานั่นเอง หรือที่ใครหลายๆคนเรียกกันว่าวัดดอยธรรมนาวา เราไปดูที่เพจนะคะธรรมนาวา เขาบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพนางเย็นแสนศรีแม่พระอาจารย์ประวิตรวชิรญาโน เจ้าอาวาสวัดดอยธรรมนาวา ณ เมรุป่าช้าบ้านป่ารวก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ในวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 มีการติดแฮชแท็กด้วยนะคะ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน อันนี้ถ้าดูจากแฮชแท็กเนี่ยเราขอเดาว่าน่าจะเป็นการฟรีนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าเห็นเขาติดแฮชแท็กแบบนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในใต้โพสต์นะ อย่างที่เราได้จั่วไว้เลยว่า งานลักษณะแบบนี้จะต้องโดนคนตรวจสอบอย่างแน่นอน แล้วหนึ่งในนั้นก็คือแฟนคลับของพระราชินีเนาะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราคาดเดาได้เลย ก็คงจะเป็นความไม่พอใจอะนะว่าการที่คุณเอารูปของพระราชินีออก หรือว่าไม่ได้เอารูปของพระราชินีมาวางคู่กันเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่บังควรอย่างยิ่ง ซึ่งถ้าเราให้เพื่อนๆเปรียบเทียบเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราเข้าไปในสถานที่ราชการหรือว่าในศาลหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วอยู่ๆเราไปเห็นรูปคู่ของคนอื่นที่ไม่ได้เป็นของพระราชินีเราก็อาจจะแปลกใจถูกไหมคะ อย่างในกรณีที่ระบือลือลั่นกันไปในงานที่ตัวของ ออนอนงจะไปออกงานเนาะแล้วกลางดึกนะก็มีการปล่อยภาพ ไม่ใช่กลางดึกสิ ตลอดทั้งวันเลยที่เขามีการเตรียมงานเนี่ยก็มีภาพหลุดออกมาว่า มีการเอารูปของออนอนงเนี่ยไปขึ้นคู่กับในหลวงและอย่างใหญ่มาก เพราะสถานที่ในการจัดงานก็เป็นทุ่งโล่งไม่ได้อยู่ในอาคารดังนั้นป้ายจึงอลังการงานสร้าง แต่พอมีภาพหลุดออกมาลักษณะแบบนี้ก็คงจะมีคำสั่งฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเลย ดังนั้นในช่วงกลางคืนนะคะภาพนั้นก็ได้อันตรธานหายไป พอเช้าวันรุ่งขึ้นมีการทำพิธีปกติ ก็ไม่ได้มีรูปของนางในคนนั้นแล้ว แต่ว่ามีรูปของในหลวงเพียงแค่รูปเดียว แต่สิ่งที่มันยังคงทิ้งร่องรอยเอาไว้นั่นก็คือมีการคลุมผ้าลงไปหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะปลดออกไปเลย แล้วก็เป็นผ้าสีเหลืองที่ขึงเอาไว้แทน เพราะว่าด้วยความกระทันหันเนาะจะเปลี่ยนโครงไปเลย หรือว่าจะรื้อโครงมันก็อาจจะเป็นงานใหญ่จนเกินไป เป็นงานฉุกละหุกจนเกินไป เพราะฉะนั้นก็เอาผ้าเก่าออก แล้วก็เอาผ้าสีเหลืองขึ้นไปขึงแทน มันก็เลยดูประหลาดประหลาดเพราะว่าดันมีรูปของในหลวงอยู่ตรงกลาง แต่ว่ามีผ้าสีเหลืองขึง ขนาบคู่แล้วขึงเอาไว้ทำอะไร มันก็ดูประหลาดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือร่องรอย ที่ใครๆก็ทราบว่านี่คือพิรุธที่ มันไม่เนียนอะถ้าเกิดว่ามันไม่เคยมีอะไรมาก่อนเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีที่ว่างที่เว้นเอาไว้ขนาดนี้ แต่ณเหตุการณ์นั้นก็คนที่โดนรับจบนั่นก็คือ organize นะคะ ออกมาโพสต์ขอโทษขอโพยว่าเป็นการประสานงานผิด มันก็คงจะไม่ใช่ประสานงานผิดหรอก เพราะอย่างที่ทราบว่าคนไทยก็ทราบอยู่แล้วว่าในหลวงพระราชินีคือใคร แล้วในประเทศไทยก็มีครบนะทั้งพระมหากษัตริย์ทั้งพระราชินี ไม่ได้มีเว้นว่าง เพราะฉะนั้นการที่อยู่ๆคุณเอารูปคนอื่นมาขึ้นคู่เนี่ย มันก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์ แล้วในครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่อยู่ๆก็มีเพียงแค่พวงมาลาของในหลวงกับทางเจ้าคุณพระสองพวงเท่านั้นเองมาเคียงคู่กัน ดังนั้นความสัมพันธ์ก็เป็นคนรู้จักของเจ้าคุณพระที่เกี่ยวข้องกับธรรมนาวาวัง แล้วก็พ่วงไปด้วยของทางในหลวง แต่ก็จะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพระราชินีอย่างแน่นอน แต่คนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีเขาก็ไม่พอใจ ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มันก็เคยโดนตรวจสอบมาแล้ว โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีตัวยง เคยเข้าไปถามจี้หลวงพ่อเลยนะคะ ในเพจของวัดวัดหนึ่ง ที่เขาก็เหมือนกับสนับสนุนทางเจ้าคุณพระเนี่ยแหละ โดยการขึ้นป้ายไวนิลแล้วก็ภาพที่โต๊ะหมู่บูชา ก็จะมีเพียงแค่รูปของในหลวงกับเจ้าคุณพระแค่นั้นเอง ไม่มีรูปของพระราชินีเลย ดังนั้นคนที่เป็นแฟนคลับของราชินีก็เข้าไปจี้เลยว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ คือประเทศไทยเนี่ยมีพระราชินีการที่คุณทำแบบนี้คือไม่ถูกต้อง สรุปนะเหตุการณ์นั้นหลวงพ่อต้องลบโพสต์หนีเลย แต่เราก็ไม่เข้าใจหรือว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าณวันที่มีงานจริงๆเนี่ยเขาเลิกล้มไปเลยหรือเปล่า หมายถึงเลิกล้มในเรื่องของรูปนะคะ ว่าเอาป้ายที่มีเฉพาะรูปของเจ้าคุณพระลง แล้วก็เอาป้ายที่มีรูปของพระราชินีขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็รูปที่โต๊ะหมู่บูชาด้วย อันนี้เราก็ไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าเราก็ตามข่าวแค่สื่อโซเชียลเท่านั้นเอง แล้วไม่จำได้นะคะว่าตัวของแฟนคลับของพระราชินีตัวยงเนี่ยเขาก็ได้พูดด้วยว่าใครที่อยู่ในบริเวณนั้น ใครที่ไปร่วมงาน ใครผ่านไปผ่านมาแล้วทราบว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไรก็อย่าลืมมาแจ้งเขาว่าทางวัดนั้นยังปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมหรือเปล่า แต่ก็เป็นที่น่าแปลกนะ เพราะว่าเมื่อคลิปที่ผ่านมามีก็ได้พูดไปแล้วนะว่า คนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีตัวยงเนี่ยระยะนี้เราก็อาจจะไม่ได้รายงานข่าวของเขา แล้วมีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพจของเขานั้นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเราเพิ่งจะได้เข้าไปเกาะติด เพราะเราก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า ในเหตุการณ์ของออนอนงเอยประภัสสรเอยหรือว่าเหตุการณ์ของเจ้าคุณพระเนี่ยเขามีปฏิกิริยาอย่างไร แต่ว่าพอเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยคือสรุปแล้วเพจของเขาหายไปเลยนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ดังนั้นในเหตุการณ์นี้นะคะก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวจากเขา แต่ก็คงจะมีเพื่อนในกลุ่มเขาเนี่ยแหละ ก็คือเข้าไปทวงถามถึงความไม่เหมาะสมในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นกันค่ะ มีแฟนคลับของพระราชินีนะคะเข้าไปสอบถามบอกว่าทำไมถึงไม่มีพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีด้วยคะ แล้วก็อีกคนนึงก็บอกว่าเหมือนทางวัดไม่ถวายพระเกียรติพระราชินีเลยนะคะ ก็วัดนี้เขาสนับสนุนโดยเจ้าคุณพระก็เลยเอาหรีดของเจ้าคุณพระมาวางคู่กันกับในหลวง ประชาชนดูแล้วไม่งามค่ะ ใช่ค่ะ ไม่งามอย่างยิ่งเลย แล้วก็มีคนมาสวนแทนนะคะ บอกว่าอันนี้ถามใคร ถามวังหรือว่าถามวัด ผู้ใดมีหน้าที่ในการจัดพวงมาลา คนนี้ก็น่าจะเข้ามา เหมือนดึงสติหรือเปล่าว่า คุณหมายถึงใคร คุณต่อว่าไปทางสำนักพระราชวังหรือเปล่า คนนี้ก็อาจจะมองก็ได้ว่าทุกเรื่องทุกราวเนี่ย คือวัดไม่ได้เป็นคนตัวตั้งตัวตีหรือทำขึ้นมาเองนะ น่าจะหมายถึงทางสำนักพระราชวังหรือเปล่า ที่เขาสั่งการออกมาว่าอัญเชิญพวงมาลาของในหลวงกับเจ้าคุณพระออกมา ดังนั้นจะไปว่าวัดก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ อันนี้คือเราพยายามที่จะวิเคราะห์ดู ดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะว่าการที่มีพวงมาลาของในหลวงเคียงคู่ออกมากับเจ้าคุณพระแค่นั้นเนี่ยมันมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในมุมมองของคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีเนี่ยเขาก็ย่อมไม่พอใจนะคะว่ามันคงจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่เราก็เข้าใจอะนะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ ของคนที่รู้จักของเจ้าคุณพระเท่านั้น ดังนั้นก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องออกพวงมาลาของพระราชินีเนาะเพราะว่าพระราชินีก็ไม่ได้รู้จักมักจีอันนี้เราพยายามที่จะมองให้ครบรอบด้านแล้วนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งขอเล่าก็แล้วกัน เพราะว่าไปอ่านเจอมาก็มีคนพูดว่าถ้างานแบบนี้ที่มาจากธรรมนาวาวัง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย เพราะฉะนั้นคาดว่าจะต้องมีคุณแม่ของเจ้าคุณพระไปงานด้วย นั่นก็คือคุณหญิงปราณีอุ่นพรหมก็เลยมีคนพูดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็คงจะต้องมีคุณหญิงปราณีอุ่นพรหมนั่งอยู่หลังประธานอย่างแน่นอนก็คือเข้าไปร่วมงานนี้ด้วย แล้วก็มีคนมาตอบด้วยนะคะว่ามีค่ะก็คือเหมือนกับว่างานนี้คุณหญิงปราณีอุ่นพรหมก็ไปในงานนี้ด้วยไปเป็นเกียรติในงานนี้ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคือความเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระและคุณหญิงแม่ปราณีอุ่นพรหมดังนั้นเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของใครก็ตาม สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นในทุกประเด็นนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ